สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะ ว่าแม่ของชินบีทำอะไร เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูกันเลย เดี๋ยวเราจะกลับกล้องก่อนนะคะ แม่ของชินบีนะคะกำลังแกะหอยนะคะ นี่อันนี้คือ เอ่อหอยนะคะ แล้วก็อันนี้คือ ตัวของหอยนะคะ ที่แกะออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่
เราจะแกะหอยนะ อันนี้คือหอย หอยแล้วก็เปลือกหอยแล้วก็มันจะมีตัวหอยอยู่ข้างในนะคะ ใช้ไม้แม่ตั๊กใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มมันขึ้นมานี่ชืบออกมาทั้งตัวเลย แล้วก็เอาไว้ใส่ในจานนี้เปลือกก็ใส่ตรงนี้
นี่
นี่
ประมาณนี้
นี่นะ แล้วก็เอาไปทำเป็นกับข้าวนะ นี่
นี่ประมาณนี้เลย
เคยกินหรือเปล่าหอยพวกนี้ เดี๋ยวมาดูชินบีจิ้มหอยนะ ว่าชินบีจะจิ้มหอยได้สักตัวหรือเปล่านะคะ มาเดี๋ยวมาดูชินบีกัน
กดสิ นี่เดี๋ยวเราก็มาแกะหอยกันเลย นี่แล้วเราก็ จิ้ม เดี๋ยวเราก็ดันขึ้นมาเอาหาย
ชินบีแกะไม่ได้สักตัวเลย ไม่ได้เลย
เอาก็มันจม
ชินบีแกะไม่ได้สักตัวเลย
เอาแม่มันจม จึ๊บแล้วก็อีกอันนี้ แล้วก็อันนี้จ้า อันนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนคนถ่ายนะคะ นี่ค่ะ
แม่แม่กำลังนั่งแกะแม่แกะได้เร็วมากเลยนะ
เหรอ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 
ชินบีแบบแกะแบบนานมากกว่าจะได้ตัวหนึ่งแต่แม่น่ะจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอานี่ส้นมาช่วยแม่แกะหอยไหนน้องสนลองแกะดูสิ
เอ ย โมตายแหละ
แกะหอยได้สักตัวไหมดูดูน้องแกะ
วัน
อ้าว มาแกะหอยสิแกะได้ไหม
แกหอยเซสแกหอยเซแกหอยเซ
เอ้ยน้องสนยังไม่ได้ล้างมือไม่ให้แกะไปล้างมือก่อน ครับไปแล้ว
ไปแล้วงึดเลย
แม่แกะหอย เดี๋ยวมาถ่ายน้องซิน้องจะแกะได้ไหมอะ เอาแล้วเธอจะเอาอันที่มันแกะแล้วไปทำไม บีมาเปลี่ยนมุมแล้วมาดูน้องเอามาถ่ายถ่ายถ่ายแกะอะ
จิว
ถ่ายแต่น้องเนี่ยให้หน่อยดูน้องแกะอันนี้นี่หอยนี่แกะเอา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 
นี่
เห็นไหม
เห็น
เห็นตัวน้องหมดไหม
เห็น
เอาไม้จิ้มจิ้มตรงนี้จิ้ม
จิ้มจิ้ม
ได้เปล่านี่นี่จิ้มแบบนี้ให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นเปล่า
หนูทำไม่เป็นนี่
เอา หนูก็เสียบนี่ไหมหนูเห็นตัวหอยไหมเนี่ยเสียบขึ้นมา มันก็ไม่มีสิก็ตอนนั้นมันแกะหมดแล้ว เนี่ย นี่
โห
หมู เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว
น้องสนเก่งจัง
ไหน
หอยหอยหาย หอยหลุด
หอย
หอยหายหอยหายหอยหาย
ขาด
เออเออเออ อันนี้นี่อันนี้โอ้ไม่ช่วยอ่ะ โอ้โหอ่ะอันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่อ่ะจิ้มให้ได้นะเอาเอาจิ้มเข้าไป จิ้มกับน้องสนแกจะเสร็จแล้วนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บายบาย